สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ มาชมรถสวยๆค่ะ สีสันสวยดูดีมีเสน่ห์พร้อมกับทรงหล่อๆด้วยนะคะ กับรถ โตโยต้า วีโก้ นะคะ ตัวสูงค่ะ สี่ประตูปี ศูนย์แปด เครื่องยนต์ สามพัน cc นะคะ เครื่องดีเซลค่ะทุกท่าน พร้อมใช้พร้อมขับได้เลยนะคะ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ดีค่ะ เครื่องดีอัตราการเร่งดี ภายในสะอาดค่ะ กว้างขวางนะคะ พร้อมใช้แบบนี้นะคะ ราคา สองแสนแปดหมื่น บาท เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนมีให้ครบเลยค่ะ ดูรูปเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจถูกใจ มีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ขายอยู่ใต้คลิปค่ะ โทรไปคุยกันได้เลย นัดหมายเข้าไปชมตัวรถก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้เลือกชมนะคะ ในวันนี้ต้องลากันไปก่อน พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ